ต้องถามนุกซี่ค่ะ การเป็นแฟนพี่ปูแบล็คเฮดยากไหมคะ
ยากค่ะจะเรียกว่ายากก็ยากเพราะว่า จริงๆหนูไม่ค่อย
ทำไมกลายเป็นคนอยู่ด้วยยากอย่างนั้นนะ
หนูไม่ค่อยชอบอะไรที่ต้องเหนื่อยเพราะว่าคือเป็นคนหนูเป็นคนที่เรียกบูชาความรักคือชีวิตคือต้องแบบ คือถ้าแบบมีเงินกับรักก็คือกระโดดกันกระสุนให้แฟนได้อะภาษาคือหนูก็คือจริงจังมากแล้วหนูก็รู้สึกว่าเรากลัวความที่เราต้องมันเหนื่อยกับถ้าเขายังไม่นิ่งแล้วเราก็ได้ยินมาเยอะอะค่ะด้วยความเป็นศิลปินไปเล่นคอนเสิร์ตก็จะมีคนกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเราก็ กังวล
ค่ะ
จนมีครั้งหนึ่งคือเกือบจะเลิกกันเพราะว่าเหมือนเราก็นึกว่าเขาแบบอ่ะจริงจังกับเราแล้วแต่เหมือนก็อ่ะสายตาดีก็ไปเห็นว่าแบบเหมือนเขาคุยกับคนอื่นอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ เกือบเลิกกันเลย จนเขาไปง้ออะค่ะไปง้อแล้ว การที่เขามา ง้อเราด้วยคำพูดซึ่งเป็นคำที่น่า จะเปลี่ยนความรู้สึกแบบ อะไรในตัวนุกกับเขาไปเยอะเหมือนกันคือเราหาเหตุผลว่าการที่เขาคุยคนอื่นเนี่ยเพราะว่าเราไม่ดีตรงไหนเรายังไม่ใช่หรือว่าแบบมันไม่ได้ชอบเราหรือเปล่า
อืม
คือจริงๆถ้าเป็นคนอื่นๆเขาก็อาจจะหาเหตุผลซึ่งทำให้เราผิดให้รู้ว่าข้อผิดพลาดอยู่ที่เธอเป็นแบบนี้แบบนั้นแต่พี่ปูเขาเลือกที่จะตอบแค่ว่ามันคือสันดานของพี่ มันคือสันดานเนี่ยสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าจะมีใครที่จะยอมรับตัวเองว่า เรามีสันดานแบบนี้เราเลยคุยกับคนโดยที่ชินกับการที่คุยแบบนี้โดยที่ไม่รู้ว่าเราจะรู้สึกไม่ดีแต่ไม่ใช่ความผิดของเรานะ คำนี้ทำให้หนูให้อภัยเขาได้ในตอนนั้นแล้วก็แบบ ก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นคำตอบที่หนูไม่คาใจ
คำว่าไม่คาใจแปลว่าหนูก็ต้องยอมรับนะว่าเขาก็ต้องเป็นแบบนี้คือมีหนูอยู่ข้างๆนะแต่การคุยกับคนอื่นก็มันเป็นไปตามสันดานนี่นะ
แต่ ตอนนั้นเราคุยกันว่าแล้วถ้าพี่ปูจะแก้สันดานได้หรอคำว่าสันดานมันดูแบบมันดูลึกอะมันดูแบบว่าโอ้มันอยู่ในเซลล์ แต่พี่ปูก็พูดว่า จริงๆการทำอย่างนั้นมันคือความเคยชินสันดานที่ว่าคือความเคยชินที่จะตอบแบบที่ไม่ได้รู้สึกรู้สาแต่ถ้าต้องมาคิดแล้วว่าถ้าต้องแลกถ้าต้องมีเราแล้วต้องตัดเรื่องนี้ไป ก็ถามเขาทำได้ไหมแล้วเขาก็บอกว่าได้เราก็เลยอ่ะเหมือนให้โอกาสการให้โอกาสคือต้องให้โอกาสจริงๆแต่จริงๆอ่ะหนูก็ใช้เวลานานอยู่ค่ะหลังจากเหตุการณ์นั้นแต่ก็คือแบบค่อนข้างจะแบบปลดล็อกในคำถามตัวเองว่าโอเคการที่เขาดูเหมือนแบบเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วไม่ใช่ละมันคือสันดาน
มันเป็นวิธีคิดเนาะมันเป็นวิธีคิด
ไม่คือพี่กำลังพยายามจะแบบมันต้องรู้สึกดีใช่ไหม เพราะมันเป็นคำที่แบบเอ๊ะคือหนูบอกว่ารู้สึกดีแต่พี่ฟังแล้วพี่ยังไม่ดี แต่ว่าแต่ถามจริงๆพี่ปู
หนูก็ว่าหนูก็แปลก
ครับ
วันนั้นตอนที่บอกว่าทำได้อะเรา
ครับ
นึกในใจว่าอะไรเอาให้รอดตรงนี้ไปก่อนหรือตอนนั้นนึกในใจว่าฉันจะทำเพื่อผู้หญิงคนนี้จริงๆ
ไม่ ใช่เพราะว่าถ้าสมมติว่าณตอนที่ง้อครับถ้าสมมติว่าเราไม่คิดว่าเราจะไปง้อเพื่อที่จะกลับมาคบกันอีกเงี้ย คง เราคงไม่เลือกใช้คำนี้อย่างแน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนผิดเราไม่อยากให้เขาคิดว่า ไอ้ที่เราจะต้องทะเลาะกันหรือว่าที่จะต้องห่างกันมาสัก 3-4 วันนั้นอันนั้นน่ะเป็นเพราะเขาผิดเขาไม่ดีตรงไหนหรือว่าเป็นเพราะเขา ไม่เหมาะสมหรือ มันมีหลายๆอย่างที่จะทำให้เขารู้สึกได้แต่ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่าเราจะต้องไปบอกเขาว่าไม่ใช่เขา เป็นคนผิดมันเป็นที่เรานี่แหละเรารู้ว่าเราผิดแต่เนี่ยที่เราเป็นอยู่เนี่ยที่เราทำณวันนั้นน่ะที่ทำแบบเนี้ยมันคือสันดานจริงๆเพราะว่า เราทำอย่างนี้มาโอ้โหเป็นสิบ สิบปีแล้วก็คือไม่รู้สึกรู้สาเลยว่าไอ้การกระทำแบบนี้มันไม่ควรมันผิด โอเคมีใคร ไลน์มา WhatsApp มาในช่วงนั้นนะฮะหรืออะไรมา DM มาแล้วก็ปกติในการพูดคุยถึงแม้ขณะที่เราจะมีแฟน มีคนคบอยู่ อาจจะเป็นแฟนหรือไม่เป็นแฟนก็แล้วแต่
เพราะว่ามันเป็นสันดาน
ใช่เพราะเรารู้สึกว่าก็ไม่เห็นเป็นไรนี่หว่าเอาทำไมจะต้องมาคิดมากนี่ไม่เห็นมีอะไรเลยก็ดูสิ
แล้วถ้าสมมติที่เขาบอกว่าหนูรับสันดานนี้ของพี่ไม่ได้อะหนูขอเลิกอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วพอมามันที่เขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะพี่เปลี่ยนอันนี้ได้ไหมเพราะเขาไม่โอเคกับเรื่องพวกนี้เราก็มีความเชื่ออยู่อย่างนึงว่าเฮ้ยเราก็สามารถเปลี่ยนได้
ค่ะ
อืม
เราถึงได้บอกว่า
แปลว่าสันดานแก้ได้
ใช่ใช่เราแก้สันดานได้เราแก้สันดานได้ดีกว่าที่จะบอกว่าที่เรา ทะเลาะกันหรือว่าที่อะไรเงี้ยเพราะเราอ่ะรู้สึกไม่โอเคกับเขา รู้สึกว่าเขาอ่ะไม่ดีตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นซึ่งเราไม่รู้สึกอย่างนั้นจริงๆเราไม่รู้สึกเลยว่าไม่อยากให้เขาพยายามคิดด้วยซ้ำว่าของเขาไม่ดี ไม่คู่ควรกับเราหรืออะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำไป
มันมีคำถามอันหนึ่งที่แบบพี่อ้อยพี่ฉอดจะเจอเสมอค่ะว่า
ครับ
คนเจ้าชู้อ่ะแก้ได้หายได้จริงหรือเปล่า
อ๋อ มันก็แค่หยุดนะครับผมว่า
ตอบสิคะ
มันก็แค่หยุดแล้วมันก็จะชินกับการกระทำอย่างนั้นไปเอง
ก็พอเริ่มหยุดได้เดี๋ยวมันก็จะชินกับการหยุดนั้น
ใช่กับการหยุดโดยแบบไม่ต้องตอบนี่หว่าก็แค่นั้นเองครับ
อืม
จริงๆเพราะไม่งั้นใคร ไลน์มาหาหรือว่าใครทักมาก็ตอบไปก่อน ตอบไปก่อนไม่รู้ตอบไปทำไมด้วยเพราะว่าก็ไม่ได้มีการสื่อสารอะไรกันมาตั้งนานแล้วหรืออะไรด้วยซ้ำไป แล้วก็เพียงแต่ว่าเฮ้ยน้องเขาตอบมาเฮ้ยน้องเขาไลน์มาก็ตอบไปตอบไปแล้วก็ทำเป็นความเคยชินซึ่งจริงๆแค่หยุดเลยก็ไม่ต้องตอบแค่นั้นเองจบ
มันเพราะว่าเราเจอใครสักคนหนึ่งที่เรารักมากพอที่จะหยุดด้วยป่ะ
ใช่ครับก็โอเคเป็นผลเรื่องความรู้สึก ถ้าเหตุการณ์เพียงสำหรับเราคนน้อยนิดมากว่าแบบอ้าวก็ทักทายตอบไปไม่มีอะไรต่อเนื่องไม่มีอะไรต่อมาจากนั้นหลังจากนั้นแต่ความรู้สึกเขาอะมันไปไกลกว่านั้นแล้ว
อืมค่ะ
แล้วก็แค่หยุดไปเท่านั้นเอง
นุกซี่บอกว่าหลังจากนั้นเราก็ให้โอกาสเราให้โอกาสจริงๆด้วย
ใช่ค่ะ
แปลว่าเรา เลือกที่จะลอง
เลือกที่จะ
เชื่อใจ
ใช่เลือกที่จะเชื่อใจแต่ว่าคำว่าเชื่อใจมันก็ไม่ได้ง่ายได้หรอกค่ะแต่ว่าหนูก็คือพยายามคือความหึงของหนูเนี่ยเอาจริงๆแค่ผู้หญิงสวยๆเดินผ่านแล้วถ้าเขาคือสันดานนะคะสันดานเหล่มองปุ๊บเนี่ยหนูโกรธแล้วหนูก็คือรู้สึกแล้วแต่คือหนูแบบเห็นก็คือสามารถไม่ดูหนังกันได้เลยแบบนั่งอย่างเงี้ยพี่ปูเขานั่งหันหน้าทางนี้ใช่ไหมคะแล้วเขาสายตาเขากำลังคุยกับหนูแล้วเขามองไปข้างหลังแล้วหนูก็หันไป ผู้หญิงไม่ดูหนังแล้วหนูสามารถอย่างนั้นได้โกรธเลยแล้วก็บอกจะกลับบ้านแล้วก็บอกให้เขาทิ้งหนูจอดรถตรงนี้แหละหนูจะลงตรงนี้เลยเขาก็จอด
กดเลย
ความคาดหวังในใจนั้นคิดว่าเอ้ยจะลงไปทำไม
ใช่ค่ะคือถ้าเขาล้างหนูสักนิดนึงนะหนูจะไม่ลง
แล้วพี่ปูออกรถไปเลยเหรอ
ก็เห็นบอกอยากลง
เพราะว่า คือในช่วงเวลาที่เปลี่ยนอารมณ์เร็วมากๆเนี่ย
ก็เก๋ๆอยู่นะ
เราจะงงเหมือนกันแล้ว เราก็กลัวว่าเราก็จะขึ้นเหมือนกัน
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวห่างๆกันไปก่อนก็ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแต่ถ้านั่งอยู่นิ่งๆแล้วก็ไม่มีการพูดคุยเลยมันก็ถึงบ้านได้แต่ถ้าสมมติมีการเหวี่ยงอยู่บนรถแล้วปั๊บ
อืม
หนูยังแบบหนูยังอยากเอาชนะไง
มันก็
ค่ะค่ะ
ต้องชนะแล้ว landing ไม่ลงพอลงปุ๊บปล่อยลงอ้าว
Landing ไม่ลง หาที่ landing ไม่ได้
ใช่หนูแบบทำไงดีหนูก็จะไม่ง้อเลยใช่ไหมเขาก็อ้าวง้ออะไรอะคะเอากลับมาสิจะให้หนูกลับไปได้ไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือกลายเป็นจนกระทั่งแบบไปชวนเพื่อนมาเพราะไม่รู้จะไปไหนก็ไปชวนเพื่อนมาจนสักพักนึงเขาพิมพ์มาแค่ว่าขอโทษคือพิมพ์ว่าขอโทษเนี่ยสงสารเพื่อนมากที่อุตส่าห์ออกมาหากลับเลยทันที
ทิ้งเพื่อนเลย
หายเลย landing ลงเลยคือรอแค่นี้แหละอะไรเงี้ยแล้วก็คิดในใจว่าจะไม่ลงรถและจะไม่แบบทะเลาะกันจะไม่เดินหนีไปไหนอีกเพราะไม่รู้จะไปไหนไง มัน
นี่เป็นการเตือนใจตัวเองว่าจำครั้งนั้นได้ไหม
สงสารเพื่อน
โถ
อ่ะถามอยากรู้ว่าแล้วณวันนี้ถ้าสมมติเขาเหลือบมองคนอื่นเหล่มองคนอื่นยังโกรธเท่าเดิมอยู่มั้ย
ก็คือในใจเราก็ยังคงมีความขี้หึงแต่เราจะไม่ได้แสดงออกแบบเดิมแล้วหนูก็จะมีวิธีของหนูว่าเอ็นแน่แบบก็จะแบบมีวิธีการที่
แต่จริงๆมันเป็นปกติไหมเราเห็นคนสวยแม้แต่เห็นคนหล่อ
ใช่
ยังมองเลยแล้วมันก็แค่มองไง
ใช่ มันเป็นอาจจะเป็นแบบเรื่องนิสัยของหนูที่แบบ ก็คือเรื่องขี้หึงนี่คือยืนหนึ่งมากแล้วหนูก็ไม่รู้จะแก้ยังไงแต่ว่าเราก็พยายามให้เขาไม่อึดอัดมากโดยการที่เราก็เริ่มที่จะคุยเหมือนเชิงล้อเชิงเล่นนะคะไม่ได้เชิงหึงจริงจัง
อืม ค่ะ
แล้วให้เขาตอบแค่ว่าแต่หนูก็รักหนูมากกว่าใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเขาตอบมาแค่นั้นหนูก็จะหาย
ลูกรู้สึกไหมคะว่าบางทีโจทย์มันเป็นโจทย์ยากเหมือนกันเนอะพี่เชื่อว่าแต่ก่อนหนูก็ต้องค้นพบความภาคภูมิใจบางอย่างว่าฉันก็ตัวท็อปเหมือนกันนะจ๊ะแต่ตั้งแต่มาเจอพี่ปูปั๊บ ดูเหมือนแบบคะแนนฉันยังไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยอันนี้คือ <laughs> ฉันยังไม่แบบ
ใช่พยายามต้องแบบ ยังแพ้อยู่ยังแบบต้องทำแต้มตลอดแต่ว่าจริงๆมันก็เป็นแค่ช่วงแรกๆอะค่ะที่เรารู้สึกในเรื่องของ ตัวตนของเราแต่พอคบกันมานานๆมันจะเรื่องชนะใจเนี่ยมันเป็นเรื่องการทำคะแนนที่หนูอยากทำคะแนนให้ได้มากก็คือเริ่มแทรกซึมเข้าไปยึดบ้านแล้วก็เริ่มแบบอยู่ในชีวิตให้เขาขาดไม่ได้
ค่ะ
ชอบความตรงชอบความตรงอันนี้แทรกซึมเข้าไป
ใช่ พี่จะบอกว่าผู้หญิงหลายคนคิดแบบนี้แต่ไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่เพราะเนื่องจากว่า <laughs> ตายแล้วเดี๋ยวเขารู้แต่จริงทุกคนก็คิดแบบนี้เมื่อเขาก็คนที่เรารักอะเนาะทำไมเราจะไม่อยากอยู่ใกล้ๆและยิ่งน้องเขาประกาศชัดเจนว่าหนูเป็นคนคลั่งรักมาก อาการคลั่งรักของน้องนุ๊กเนี่ยเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าเราต้องการความคาดหวังจากการมีแฟนขนาดไหนคะคนคลั่งรัก
จริงๆหนูเป็นคนถ้าเกิดให้พี่ปูบอกพี่ปูเขาคงจะต้องตอบคำถามหรือฟังหนูบอกรักถ้าอยู่บ้านก็คือทุก5 นาทีไหม
โอ้โห
แบบคือจะแบบวันๆจะตัวติดเขาจนซึ่งบางทีเขาอยากมีสเปซส่วน
ไม่อะไรทุก5 นาทีนะ
ก็คือแบบรักหนูไหมก็รักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุก5 นาทีเลยเหรอ
คือมันไม่ขนาดนั้นคือ
ไม่ขนาดนั้นบ่อยอะครับ
พูดให้แบบบ่อย
น่ารักเนอะ
คือหนูก็คิดว่านี่คือการแทรกซึมของหนูทำให้เขารู้สึกว่า มันรักจ๋ามากแต่ว่าบางทีเขาก็อยากมีเวลาเป็นของตัวเองซึ่งบางทีเขาก็จะเริ่มที่จะตื่นเช้าแล้ว
ค่ะ
ตื่นเช้าเพื่อที่จะแบบไปอยู่ในมุมของเขา
ตื่นเช้าเพื่อหนีเราเหรอ
ใช่ค่ะ หนีหนูแล้วพอคือพี่ปูจะบอกว่าเมื่อไหร่ที่หนูตื่นเมื่อนั้นบ้านไม่เงียบแล้วหนูก็คือแบบสมมติเขาตื่นมาแล้วเขาคิดอะไรในหัวอยู่หนูคุยกับเขาแล้วเขาแบบไม่ได้ตอบหนูแบบคลั่งรักอ่ะหนูก็จะ ทำไมเปลี่ยนไปจากหนูแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือปัญหาทุกวันนี้เขาสงสารเขาเหมือนกันใช่ไหมเดี๋ยวนี้ตื่นเช้าหนีหนูใช่ไหม
ตื่นเช้ามาหา พื้นที่ส่วนตัวอย่างเงี้ยครับเวลา
อันนี้คือตอบแล้วจ้ะ
แต่ก็แป๊บเดียวได้เวลาแป๊บเดียวครับพอเขาตื่นมาเปลี่ยนโลกแล้วครับ
มันก็เป็นความสดใสสดชื่นอีกแบบนึงนั่นแหละ
เอาละครับเราพักเรื่องความรักของพี่ปูกันไว้แป๊บหนึ่งนะฮะใครที่อยากกู้เงินแต่กลัวว่าจะผ่อนไม่ไหวนะครับฟังทางนี้เลยฮะอันมีโปรกู้ปีนี้ผ่อนปีหน้ามาบอกกันนะครับธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมเขาออกแคมเปญสินเชื่อบ้านกู้ปีนี้ผ่อนปีหน้าอัตราการผ่อนต่อเดือนที่ต่ำมากครับจึงไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในช่วงสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้นะครับสำหรับแคมเปญนี้ครับกู้ปีนี้ผ่อนปีหน้าก็ประกอบด้วยสินเชื่อบ้านเพื่อไถ่ถอนจำนองจากสถาบันการเงินอื่นหรือว่า refinance นะครับโดยปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ย 0% นาน 6 เดือนครับโดยในเดือนที่ 7 ถึง 12 ผ่อนล้านละ 1,500 บาทต่อเดือนครับโดยลูกค้าที่ Refinance นะครับจะได้สิทธิ์ในการกู้เพิ่มเติมเพื่ออุปโภคบริโภคกู้สูงสุด5 ล้านบาทครับโดยธนาคารไม่คิดค่าจัดนิติกรรมสัญญาและค่าบริการสินเชื่อแต่อย่างใดครับโดยจะต้องได้รับอนุมัติและจัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 30 ธันวาคม 2564 นี้นะครับโดยสามารถติดต่อยื่นกู้ที่สาขาของธนาคารออมสินได้ทั่วประเทศเลยนะครับได้ตั้งแต่บัดนี้หรือว่าสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินคลิกเข้าไปนะครับ www.gsb.or.th Facebook ก็ได้ครับ GSB Society หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่ GSB Contact Center โทร 1115 ใกล้สิ้นปีจะครบกำหนดโปรกู้ปีนี้ผ่อนปีหน้าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรีบๆเลยถ้าคิดจะกู้เงินคิดถึงธนาคารออมสินครับพักกันแป๊บเดียวครับแล้วเดี๋ยวกลับมาอยู่กับแขกรับเชิญของเราพร้อมกับพี่อ้อยพี่ฉอดใน Club Friday Show ครับเมื่อสักครู่ถามไปว่าเป็นแฟนปูแบล็คเฮดยากไหมถามกลับบ้างเป็นแฟนนุกซี่ยากไหม
<laughs> โอ้โห
หัวเราะ
ได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก